พี่แดงหรือเห็นบ่เองงอน บ่ได้สอน ไม่ได้สอนสิเขียนสมเป็นปี
ป้ารถติดวะครับ
ตาปราณี สร้างมาตามพ่อหลอก แดงจ้าแดงจ้าไม่สง
เบอร์เสียงนี้ไม่แต่กะหรี่ปั๊บ
แมน เป็นแรงมันแหม
ก็เหมือนหม่ำบางคนแหละ
แต่ที่อร่อยที่สุดคือร้านเจ๊หมวยนะจ๊ะ
ยิงมีร้านได้ตอนไหน
อีหยังเกาะ
มีไม่ทันถึงเมื่อไหร่
อีหยังเกาะ
ยิงยิงมีร้านแต่เมื่อไหร่
อ๋อเจ๊หมวยไง เจ๊หมวยรูปกะหรี่ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
ร้านกะหรี่ลบไทยครับ
กะหรี่พับกะหรี่ลบไทยลบไทยเป็นกะหรี่
เออเลิศไป
สวัสดีครับ วันนี้ขอให้ปังๆนะจ๊ะ
นี่ไงกะหรี่ปั๊บ
นะจ๊ะป้า
ที่จริงมันชื่อว่าแครี่ใช่ไหมพี่ปอ
<laughs>
เอา แครี่ปั๊บ
เคอรี่พับเคิร์ล
จะได้
ตรงไปก่อนนะ ตรงไปก่อนเด้อแล้วเลี้ยวซ้ายอะที่พอลาน แม่น เจ๊หมวย
ปอลบอยากได้คลิปอ่ะ แบบพี่ปอแบบทำแบบมาทายแบบลบแบบยืนขายอย่างนี้เลยแบบ
เอาก็ให้หมวยถ่ายให้ไง
พี่อะ
ก็ไปยืนขายไง เพราะนี่ไงพี่เขาสั่งกะหรี่ไง เธอก็ไปทำไง เธอก็ไปถอดไง
ใช่พี่ปอก็แบบพี่ปอก็แบบ
เธอเป็นคนห่อเองเลยบ่ได้เขาห่อแล้วพี่สิบอกว่า
ใช่
เอาไส้แต่ของปามี่ไม่เอาไส้สับปะรดนอกนั้นเอามาหมดรวม
จะสั่งกิน
แล้วก็ไส้รวมไส้รวมสี่แล้วไส้รวมสี่กล่อง
เราก็คือ
ไม่ของของพี่กล่องหนึ่งพี่ไม่เอาไส้รวม พี่เอาแค่ เอาสับปะรดกับถั่ว ถั่วเหลือง และสามกล่องของออฟสุรพล ก็เอาเป็นไส้รวม
จอดตรงนี้เลยป่ะพี่ปอ
จอดหน้าร้านก็ได้ค่ะ
ไปจอดใน
เลยไปอีกเลยไปอีก
ร้านของ
เพราะว่าเรามันมีขอมันมีของฝากมาลงร้านเนี่ย
พี่ปอ
ตรงไปอีกได้ไหมมันมีมีที่จอดไหม
ร้านซักผ้าเรา
เออบอมันมีของจอดบอ นั่นน่ะเลื่อนรถตู้ไปนั่นนะจอดบอจอดได้บอ
ร้านตัดผม
ไอ้นี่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 ซ้ายมือนี่ เป็นร้านซักผ้าก็จอดไปเลย ทำไมล่ะ
ไม่ใช่หรอกร้านซักผ้าเรา
คนเยอะจัง
อุ้ยวันนี้แม่ขายขายดีมาก
ไม่ได้ขายกะหรี่ปั๊บหรอ ขายดีหรอ
อีหมวยกูอีตบเอาดิ ไปโจมกะหรี่ไปส่งแม่
ไปจ้า
เฮ้ย
พ่อค้า
ดับรถด้วย แล้วก็ดับแอร์ก่อนนะจ๊ะ ดับแอร์ก่อนดับรถจ้า ครับ เอาลงแม่ ลบแม่เอากะหรี่ปั๊บลงหน่อยละ โอ้ยกลับว่าไปไทยเอาอันในร้านคุณเนาะ โอ้ ถือไว้ป่ะบัดนี้กล้องเดียวบัดนี้
สวัสดีครับวันนี้นะครับที่เราเป็นพนักงานแบบมีความสุขเราไม่ปั๊บ
ซอกะหรี่ปั๊บ
เชิญเลยครับตามตามสบายเลย
อีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวบัดนี้
มันถือไปไม่ได้มันถือได้กล่องเดียว
เอาจะมาเอาติบัดนี้อ๋อ
วันนี้ลูกค้าเยอะมากมาดูร้านเลย
ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากเลย
เขาจะไงอ่ะ
ย่างไปทางพุ่นก็ได้ดอก
เอาแล้ว
แล้วอีกกล้องหนึ่งมา วันนี้คนเยอะมากนะครับ โอ้ก็เสียไปวางไว้พุ่นติเนาะคือพี่แม่มองวางเออวางไว้ใส่กับวางไปเอามาอีกลังหนึ่งไปเอามาอีกลังหนึ่งค้าขายดีพี่น้องขายดีหลายหลายหลายอ่ะเสียค้าขายออกปาดวันนี้รถเยอะมากอะไรนะคะจะไปประจันตคามปราจีนบุรีวันนี้ทำการแสดงปกตินะครับที่ปราจีนบุรีนะครับอ๋อมันสิอยากถือผู้ละกล้องมันสิเอาคลิปผู้ละคลิปอ๋อบ่ได้เนาะบ่ได้แท้สู้อยากได้ผู้ละคลิปเนาะบ่ได้เนาะโอ้ยเนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ออเดอร์เราเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันลูกค้าเพิ่นขายอยู่อุ้ยทัวร์ลงนู่นน่ะทัวร์ลงเห็นไหมทัวร์ลงจ้า
แล้วคนเยอะ
อ้อมบอกอ้อมบอกวางสิล่ะเห็นคนขับรถพี่เปาหนูอยากทำอะไรให้คนขับรถอยู่อยากทุ่มอะไรให้คนขับรถคนว่าจ้าท่านบอกนี่เด้ลบไทยไหมอุ้ยลบไปทำไอ้นี้ให้หน่อยลบ
ทำอ่ะ
เอาเอาสามกล่องไส้รวมนะทำเป็นไหม
มีทั้งหมดหกไส้ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ก็เอารวมๆกันยังไงก็ได้ให้มันได้สามกล่อง
บ้า
อีกสี่กล่องก็อีกของอีชอปเปอร์ด้วยอีกกล่องหนึ่ง
นี่เราได้ใส่
อะไรนะ
ทั้งหมดห้าไส้ไม่ใช่หรอหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็จัดเอาไงก็กล่องหนึ่งสิบเอ็ดชิ้นใช่ไหมแมนบอสิบเอ็ดชิ้นนี่นะ
ชิ้นหนึ่งร้อย
สิบชิ้นหนึ่งร้อยบาท
ชิ้นละสอง
แต่เราจะแอบแถมไงเพราะว่าหลังเวทีไงแต่เรา
โอเค
<laughs> แต่เราจะแอบแถมไงลบเพราะเราใส่เราจัดใส่เองไงเราแอบแถมเอาแม่ไม่ได้ยิน <laughs> ลบแม่บอกว่าแม่ไม่ได้ยินแอบเอา
ไม่แต่ว่า
ใส่กล่องแล้วก็ยกยกถาดไปเลย
แล้วก็ส่งไปให้ น้องๆนี่แหละหมอลำเรานี่แหละอุดหนุนกันเอง
เอาไว้
โอ้ยกองที่เขาอันแพ็คไว้แล้วก็มีตัวจ้าอยู่ในลังอ่ะนะ เออนั่น เงือดไหล
มาเลยพี่ปอ ไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิป
เอาห่อห่อ อุ้ย มันสิมาเป็นภาระเบิ่งพ่อห่อเพิ่นน่ะบ่ต้องห่อละเมียดแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นบ่
มันเห็นบ่มันเห็นบ่วะ พี่ปอหลบสีพี่ปอกับกีถูกไหม
โอ้ยเนาะยากกูอีก
ซื้อกัน
ลบไทยรถมันติดนะเร็วๆ
ซื้อกะหรี่หน่อยจ้า
ก็
เดี๋ยวพอเข้าบ้านน้ำไม่ติดหรอก
อ่า ไอ้มันจะลงเขานี่ไงมันติดเฉยๆ
แต่แล้วต่อโอเคเราคู่นะครับผมครับเป็นครับตอนนี้ลูกค้าแบบเยอะมาก ใช่ทำไม่ทันเลยตอนนี้ ทัวร์ลงไงวันนี้
สวัสดีครับสั่งได้นะครับตอนนี้เราขับกล่องละร้อยมีสิบชิ้นนะครับ แต่ใครสั่งในไลฟ์สดเดี๋ยวจะแอบแถมสักหนึ่งชิ้น แม่ไม่ได้ยินแม่บอกว่าไม่ได้ยิน เออมาเลยจ้า ออเดอร์เรามาเรื่อยๆนะจ๊ะเพราะทางแชทเราแตกมากตอนนี้
แตกมาก
ทำไม่ทันทอดไม่ทันนะเพราะว่าตอนนี้เราทอดสดทุกวันเลยนะครับเราไม่กะหรี่ปั๊บเราไม่มีค้างคืนนะจ๊ะบอกก่อนเนาะเราทอดสดๆนี่ทุกวันเลยจ้าดูได้เลยนะจ๊ะ
ไม่ทัน
นี่นะจ๊ะนี่ ดูจากพ่อค้านะจ๊ะ
พ่อค้าหล่อมาก อย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดบอกขาดได้บอก เศร้ารับผมก็เป็นบอกขาด อะไร
จะได้จะได้ขายง่ายปะเนาะลูกค้ามาเต็มร้านสิ มันละเมียดละไมอยู่นี่ กี่ชิ้นแล้ว
ได้ทั้งหมดสอง แปดแล้วอีกสอง
เออ แม่บอกว่าแอบแถมได้หนึ่งชิ้นไม่ต้องไม่ต้องบอกแม่ก็ได้
ครบแล้ว
อ๋อเหรอเอาไปให้
ไส้รวม สิบสอง
จักชิ้นละนั้น
สิบชิ้น
โอเค
แล้วก็ปิด
อันนี้ขอบคุณบ้านฮักพระเอกออฟสุรพลนะครับทั้งหมดสี่กล่อง ป้าดพระเอกค่ายอ่อดิพี่น้อง ออฟสุรพลฮะ โอ้ยหัดกล้องเป็นว่าวันนี้ลบท้ายเอ้ยเนาะ เออนั่นแหละรัดอย่างนั้นเอายางรัดทีนี้ เอายางรัด
จากที่ก่อนเดียว
รถไทยเขาบริหัดจังสั่นตัว เอามาเอาใส่กล่องก่อนเดี๋ยวให้เขารัดให้ เอามาใส่กล่องก่อนเดี๋ยวให้พ่อรัดหัดให้
นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้เออเออแล้วแต่มึงเถอะเอออะไรเออแต่มึงก็เปลืองยางไงเป็นสองเส้นไง
เรียบร้อย ไม่ ไม่มันใช้สองเส้นอยู่แล้ว
เขาใช้เส้นเดียวจ้าลูก ตอนนี้ได้ออเดอร์เรามาหกกล่องแล้ว เดี๋ยวตอนนี้แม่ฮักบ้านพระเอกออฟก็จะสั่งอีกนะครับ ประมาณกี่กล่องไม่รู้
ทำแบบเซียนมากเลยอ่ะ
ใช้ใช้รวมเท่าไหร่
ไส้รวมสามกล่อง อ่า ใส่ไปก่อนสามกล่อง ตอนนี้ใส่ไปก่อนสามกล่องเนาะ
ไม่กล้าจับอ่ะทุกคนหนูกลัวหนูทำหล่น
โอเค ไปเหาะ เอามาใส่ซอยกันมันยังแล้วไง อ่าอ่าเดี๋ยวโน้นนั่นก่อนหกหกกล่องของ